สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารีวิวแกะกล่องขายึดจอคอมพิวเตอร์กับโต๊ะทำงานกันดีกว่า เราไปดูกันเลยว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่รุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาแถมแผ่นรองเมาส์มาให้เราด้วย ลักษณะจะเป็นแผ่นรองเมาส์แบบยาวเต็มโต๊ะทำงานเลยนะครับ เรามาดูหน้าตากันเลยดีกว่าว่าเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง นี่อันดับแรกก็จะเป็นขายึดจอคอมพิวเตอร์กับโต๊ะทำงานนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆค่อยๆแกะระวังระวังนะครับ เพราะว่าเขาจะดีดใส่เราได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวเลยโดดๆนะครับ และที่พิเศษคือเขามีตัวช่องเก็บสายจอคอมพิวเตอร์ไว้ให้เราด้วยจะได้ไม่ดูเกะกะระยงระยางนะครับ และส่วนโต๊ะทำงานเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีรูเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้คือเป็นแบบบีบยึดกับโต๊ะทำงานได้เลย สบายมากๆ ไม่ต้องเจาะรู แต่ถ้าโต๊ะเพื่อนๆคนไหนมีรูก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ เขามีให้เราเลือกทั้งสองแบบในการติดตั้ง แล้วก็มีตัวรองมาให้พร้อม
อ่า
มีคู่มือมาให้พร้อม
โอเค
ส่วนถ้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อนๆคนไหนไม่มีรูสี่รูด้านหลังนะครับ สามารถใช้
หก
อุปกรณ์เสริมแบบผมได้นะครับ เพราะว่ารุ่นผมเนี่ยไม่มีรูด้านหลังจอคอมพิวเตอร์
อืม อืม
นี่ไงหน้าตาจะเป็นแบบนี้